ไม่ขอให้ลืม อะไรและใครทั้งนั้น
ทำตัวซื่อมาลื้อทื่ออย่างเงี้ย มันจะไปสู้ใครเขาได้ ลองฉันไม่ให้โอกาสมันทำงาน มันจะมีปัญญาได้ดีถึงทุกวันนี้ไหม
รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ใหม่ซุปเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เล่นเหงื่อซกทั้งวัน เหม็นอับแต่ดูนั่นน้องยังหอมนานอยู่เลยเพราะใช้ดาวนี่มิสทิกที่หอมสองเท่าหอมนานเกินคาดดาวนี่
หลากหลายอาการจากกรดไหลย้อน บรรเทาด้วยเจ็ดคุณสมบัติจากกาวิสคอน Dual Action ชนิดน้ำ
ถ้าไปนครศรีธรรมราชแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิดมันอร่อยนี่ฮะ
หอมเลยนะครับเป็นหอมไฟหอมกลิ่นกระทะ
มันดั้งเดิมมาอร่อยมากอ่ะ
เราเราหยุดทำรายการกันก่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ปลากระพงเจี๊ยดน้ำแดงครับ นี่คือตัวจริง
การปรุงรสทั้งหมดมันพอดีมาก
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ดูทีวี
กดสามสิบสาม
ดูมือถือกดสาม plus
เปรี้ยวปากเสาร์นี้ชวนไปเที่ยวรับอากาศเย็นที่เขาใหญ่ เริ่มที่แคมปิ้งติดแกรมกลางสวนดอกไม้ ต่อด้วยร้านอาหารอีสานการันตีมิชลินไกด์สามปีซ้อน แล้วมาฟินกันต่อที่กรุงเทพกับร้านอาหารไทยคิวแน่น ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus
หูหิวหิวอยากกินไปหมดเลยอ่ะทั้งก๋วยเตี๋ยวอาหารไทยพื้นบ้านหม้อไฟเนื้อตุ๋นอุ้ยอยากกิน
เดี๋ยวขออนุญาตตามด้วยติ่มซำเบเกอรี่ด้วยค่ะ
ล้างปากล้างคอด้วยชาบวยหน่อยไหมล่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วอังคารนี้ แปดนาฬิกายี่สิบห้านาที
ดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
ทำไมวัวถึงมาอยู่ในทุ่งมอล ปรากฏการณ์ใหม่ของนมโคแท้ผสมมอลสกัดโอตินสมาร์ทสูตรใหม่มอลมิลสูตรเติมน้ำตาลทราย สามเปอร์เซ็นต์ บี ดี เอช เอ plus เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รวม ยี่สิบเอ็ด สารอาหารถูกใจแม่
จัดไป
โอตินสมาร์ทมอลมิลลองเลย
ทุกเสียงที่มีความหมายมีอยู่รอบบ้าน เหมือน smart soundbar ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางมาพร้อม Max แพลตฟอร์มสตรีมมิ่งระดับโลกและ เอ ไอ เอส Karaoke รวมไว้ในเครื่องเดียว
เป๊ปซี่ Electric Zero Sugar กลิ่น citrus